หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่อยากไปชมเกมถึงขอบสนามแอนฟิลด์ที่ประเทศอังกฤษ ผู้สนับสนุนของช่องเราอย่างทาง TOKEN Travel Thailand ชวนคุณไปดูบอลพร้อมกับสเตฟานจากช่อง Anti Hero และ Sir-Oh ในเกมแดงเดือดระหว่างทางลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันที่ สองถึงเก้า มีนาคม สุดพิเศษหากบอกว่าดูมาจากช่อง Sir-Oh รับส่วนลดไปเลย หนึ่งหมื่น บาทหากสนใจคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างหรือแอดไลน์ตาม คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นข่าวเกี่ยวกับสถานการณ์ณปัจจุบันของทีมเราที่ดูเหมือนว่าฟอร์มจะดีขึ้นมาเมื่อเก็บชัยชนะในเกมพรีเมียร์ลีกได้มาสองนัดติดต่อกันไม่ว่าจะเป็นในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์กับทางทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันต่อเนื่องมาถึงการคว้าชัยชนะในศึกกับทีมแย่งชิงอันดับท็อปโฟร์โดยตรงอย่างทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ทว่าท้ายที่สุดทีมของเรากลับมาสะดุดแบบไม่เป็นท่าในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรกกับทางเรอัลมาดริดมาปราชัยคาถิ่นแอนฟิลด์ไปแบบหมดรูปถึง ห้า ประตูต่อสอง แน่นอนว่าผลการแข่งขันดังกล่าวย่อมจะส่งผลกระทบต่อความมั่นใจของทีมในภาพรวมไม่มากก็น้อยแต่ล่าสุดทางฮาร์วี่ เอลเลียตมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นนี้ ทั้งนี้ลิเวอร์พูลมีโปรแกรมบุกไปเยือนถิ่นเซลเฮิร์สปาร์คของทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซในค่ำคืนนี้และเอลเลียตก็เชื่อว่านี่คือช่วงเวลาที่เหมาะสมในการที่ทีมของเขาจะเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆให้กลับมาสู่เส้นทางที่ถูกต้องอย่างที่มันควรจะเป็นอีกครั้งด้วยการบุกไปคว้าชัยชนะที่นั่นเพื่อเรียกโมเมนตัมของสโมสรกลับคืนมาโดยไวหลังจากความผิดหวังเมื่อกลางสัปดาห์ ในการเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและเอเวอร์ตันมันคือเกมที่เรากลับมาเล่นได้ตามมาตรฐานการเล่นของเราเลยนะเอลเลียตกล่าว นั่นเป็นฟอร์มการเล่นที่น่าเหลือเชื่อมากเราได้เห็นภาพของเราจากการแข่งขันเมื่อฤดูกาลที่แล้วและในปีก่อนหน้านั้นกลับคืนมาอีกครั้ง ดังนั้นสำหรับเราแล้วเราก็แค่ต้องการทำสิ่งต่างๆให้มันถูกต้องและมั่นใจว่าเราจะกลับมาสู่พื้นฐานของทีม ไหนๆก็พูดถึงฟอร์มการเล่นของทีมในภาพรวมกันไปแล้ว ข่าวที่สองของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาเจาะลึกลงไปในรายละเอียดผลงานของนักเตะแบบรายคนในทีมของเรากันบ้าง เขาคนนั้นก็คือโจโกเมสปะกะหลังเลือดผู้ดีที่ครั้งหนึ่งเคยสร้างคู่ปะกะหลังตัวกลางที่แข็งแกร่งให้กับทีมของเราในการจับคู่กับทางเวอร์กิลฟานไดในอดีตที่ผ่านมา พวกเขาคือแกนหลักสำคัญที่ช่วยให้ทีมปลดล็อกแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปีมาครองได้สำเร็จ แต่ผลงานของโกเมสเองก็เริ่มตกลงไปอย่างน่าใจหายในช่วงหลัง นั่นทำให้เขาเจอเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่ายังเหมาะสมจะเป็นนักเตะที่ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลหรือไม่อย่างไร กับความผิดพลาดส่วนตัวที่นำมาซึ่งการเสียประตูอยู่บ่อยครั้ง ทั้งนี้แม้ว่าเขาจะเพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรออกไปยาวถึง ห้า ปีเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว แต่กราเวลอักบอรฮออดีตดาวยิงชื่อดังของทางสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าก็ได้ฟันธงลงมาเลยว่ามันถึงเวลาแล้วที่ทางยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ควรจะตัดใจปล่อยตัวโกเมสออกจากสโมสรไปและยอมรับความเป็นจริงได้แล้วว่าเขาไม่ได้อยู่ในมาตรฐานเหมือนเดิมอีกต่อไป ผมก็แค่เสียใจกับทางโจโกเมสเป็นอย่างยิ่งในตอนนี้นะ ออกบรหอกล่าว เราต้องยอมรับกันเลยว่าเขาไม่ได้อยู่ในระดับแบบเดิมเหมือนที่เขาเคยเป็นมาอีกแล้ว เขามีความเร็วมากพอที่จะก้าวขึ้นมาเป็นกองหลังระดับท็อปได้ แต่เขากลับดูเหมือนว่าจะขาดความรู้ในการเล่นฟุตบอลและขาดคุณภาพที่เหมาะสมในการลงเล่นเกมระดับนี้ คุณภาพของเขามันหายไปหมดแล้วในเรื่องเหล่านั้น ขอยกตัวอย่างประตูแรกที่ทางวินิซิอุสจูเนียร์ทำได้ คุณจะไปปล่อยให้เขามีพื้นที่ว่างแบบนั้นไม่ได้ คุณต้องเข้าไปสกัดเขาเอาไว้ก่อน ดังนั้นผมเลยมองว่าโกเมสไม่ได้มีพื้นฐานที่สำคัญของการเล่นเกมรับอีกแล้ว ผมคิดว่าตัวของเยอร์เกนคล็อปเองก็คงมองไปที่โจเอลมาติฟและคิดว่าเขาน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า หวังเป็นอย่างยิ่งว่าอิบราฮิมาโคนาเต้จะกลับมาลงสนามช่วยทีมได้อีกครั้งในเร็ววันนี้ เพราะเขาน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าทั้งโกเมสและมาติฟในช่วงเวลานี้อย่างชัดเจน มาพูดถึงเกี่ยวกับกองหลังของเรากันไปแล้ว ข่าวที่สามของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่สำหรับทีมของเราในตำแหน่งนี้กันบ้าง ก่อนหน้านี้หนึ่งในผู้เล่นที่มีข่าวพัวพันกับทีมของเราแบบมาแรงแซงทางโค้งในช่วงที่ผ่านมาก็คือยอสโก้ กวาร์ดิโอปากกหลังดาวรุ่งอนาคตไกลจากสโมสรอาร์เบ ไรป์ซิกนั่นเอง สิ่งที่ทำให้ดีลนี้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นไปอีกก็คือการที่เขาออกมายอมรับเองเลยว่ามีความใฝ่ฝันอยากจะมาเล่นให้กับลิเวอร์พูลในอนาคตข้างหน้าและพรีเมียร์ลีกเองก็เป็นจุดหมายปลายทางต่อไปของเขา ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของสโมสรก็ได้ยืนยันออกมาแบบชัดเจนเลยว่าไม่เพียงแต่ทางกวาดิโอที่มีใจให้กับสโมสรของเราเพียงเท่านั้นหากแต่ทางฝั่งยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์เองก็ได้จับตาดูและเกาะติดสถานการณ์ของเขามาอยู่อย่างใกล้ชิดในช่วงหลังเมื่อมันมีการส่งทีมแมวมองไปตามเช็คฟอร์มการเล่นของเขาตลอดช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา เยอร์เก้นคล็อปเองได้มองเห็นถึงปัญหาในแนวรับของทีมมาพักใหญ่แล้วและความปราชัยต่อทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดถึงห้าประตูต่อสองคาบ้านก็เป็นการสะท้อนถึงเรื่องดังกล่าวออกมาให้เห็นชัดเจนมากขึ้น นั่นทำให้กวาดิโอดูจะเป็นนักเตะที่ตอบโจทย์ความต้องการในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสามารถค่าตัวและที่สำคัญที่สุดก็คือจิตใจของนักเตะที่มีใจให้กับสโมสรของเรา ไปกันต่อเลยกับข่าวที่สี่ของวันนี้ยังคงอยู่กับเรื่องราวการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราอีกเช่นเดียวกันแต่ขยับมาดูในแผงกองกลางของเรากันบ้าง ย้อนกลับไปเมื่อช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่ผ่านมาหนึ่งในนักเตะที่มีข่าวพัวพันกับทีมของเราก็คือไรอัน กราเวนเบิร์ชห้องเครื่องจากทางค่ายเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก ทว่าท้ายที่สุดการย้ายทีมของเขาณเวลานั้นก็ไม่เกิดขึ้นแต่ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางเคนนี่ฮาวนักข่าวชื่อดังจากทางสปอร์ตวันสื่อยักษ์ใหญ่ของประเทศเยอรมันก็ออกมายืนยันเลยว่านี่คือนักเตะที่สโมสรลิเวอร์พูลคอยจับตาดูอยู่อย่างใกล้ชิดณเวลานี้และพวกเขาก็อยากจะได้ลายเซ็นของเขาไปครอบครองเพื่อหวังจะแก้ไขปัญหาในแดนกลางให้กับทีม ลิเวอร์พูลให้ความสนใจในตัวไรอัน กราเวนเบิร์ชอยู่จริงนะ เฮากล่าว พวกเขาต้องการปฏิวัติแผงมิดฟิลด์ของพวกเขาเสียใหม่ในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ พวกเขาต้องการผู้เล่นเข้ามาเสริมแผงมิดฟิลด์อีกสองคนและยังไม่นับรวมอีกหนึ่งเป้าหมายหลักที่ต้องการตัวมาอย่างยาวนานอย่างทางจู๊ด เบลลิงแฮมซึ่งจะเป็นดีลที่แยกกันอีกด้วย ชื่อของเบลลิงแฮมเองก็ถูกเอ่ยพูดถึงขึ้นมาอยู่บ่อยครั้งจากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องและผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงแม้ว่าจนถึงตอนนี้มันจะยังไม่มีความคืบหน้าแบบเป็นรูปธรรมออกมาก็ตามที ทว่ามันยังมีการประเมินสถานการณ์กันอยู่มาอย่างต่อเนื่องขณะเดียวกันทางลิเวอร์พูลเองก็ยังมีการติดต่อไปหาตัวแทนของทางกราเวนเบิร์ชเพื่อสอบถามเกี่ยวกับตัวเขาเพื่อดูว่าเขาเป็นคนอย่างไรกัน อย่างไรก็ตามหากให้เราพูดกันด้วยความสัตย์จริงเลยนะเมื่อเขาได้รับโอกาสกับทางบาเยิร์นมันกลับดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้แสดงตัวตนออกมาได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้าซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาอัปเดตความคืบหน้าเกี่ยวกับการไล่ล่าตัวจู๊ด เบลลิงแฮมจากสโมสรของเรากันบ้าง เมื่อคริสเตียนโฟกนักข่าวคนดังของบิลอีกสื่อชื่อดังของเยอรมันก็ได้ชี้เลยว่าความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของเขาไม่ได้ขึ้นอยู่กับฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลณเวลานี้ ผมได้ยินมาว่าเบลลิงแฮมเองก็จับตาดูลิเวอร์พูลอยู่อย่างใกล้ชิดเลยนะเขาดูว่าลิเวอร์พูลกำลังทำอะไรและอย่างไรเราเลิกคิดไปได้เลยว่าเขาจะไม่สนใจลิเวอร์พูลเพียงเพราะพวกเขาอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก โฟกกล่าว มันกลับเป็นไปในทางตรงกันข้ามเลยต่างหากเพราะที่จริงแล้วเขาเป็นคนที่อยากจะไปอยู่กับสโมสรที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะสามารถเข้าไปเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของพวกเขาได้ที่ลิเวอร์พูลเขามองว่านี่คือสโมสรที่ต้องการเขาและเขาจะสามารถสร้างบางอย่างที่ยิ่งใหญ่ให้เกิดขึ้นที่นั่นได้ดังนั้นมันคือเหตุผลว่าทำไมพวกเขายังเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ เมื่อคุณมองดูตารางพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลเองก็ยังมีลุ้นโควต้าแชมเปี้ยนลีกแต่การได้ไปหรือไม่ได้ไปแชมเปี้ยนลีกจะไม่ใช่ปัจจัยชี้ขาดมันไม่เกี่ยวกับโอกาสของลิเวอร์พูลในการคว้าตัวเขา แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยแล้วเอาไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ